นี่นะคะ FC เดี๋ยวเราไปดูนะคะป้าแตนออกมา หน้าบ้านป้าแตนมาทำอะไร แอดเป็นคนที่ หนาวนะคะ FC เราต้องไปดูก่อนนะคะ
ไม่ใช่เสือไม่ใช่เสือสีชมพูมาก่อนรับทีมข่อย
อะไรเหรอเขาทำอะไรเหรอ
จับฉลากสี
อ๋อยังไม่ได้จับใช่ไหมโอ้
ไม่ตอนแรกแกบอกว่าแกจะไม่ไป
จะไว้ก่อนไม่รู้จะไปไม่ได้ไป
สีแดง
มีการจับไว้ก่อน
สีแดงว่านี่ตัวนี้วะ
จับแล้วต้องไป
เขียวนะคะ
จับแล้วต้องไป
เขียวทีมใครเนี่ย
อันนี้เขียนแล้วเขียนก่อนค่ะไม่ได้บอกรายละเอียด
เดี๋ยวเรามาลุ้นแอดเสือกัน
เปรี้ยวลุงสีอะไร
โอ้ไรสีได้เลย
ลุงจิมสีฟ้า
ก็ยังว่าอยู่มาดะกับมาดามร่อง
ใครอยู่สีฟ้า
ป้าแตนสีอะไร
ไม่ในนี้มีใครสีฟ้าในนี้
ป้าแตนสีอะไรอ่ะ
ทีม
ลุงจิมสีฟ้านะคะ
สีแดง
สีฟ้า
เก่งสีเหลืองนี่มีแค่ช่างพงกับลุง
สีอะไรนะ
สีเหลืองโอ้ยเสือได้สีเหลือง
สี
เหลืองอยู่กับลุงนี่นะคะ
ว่าเอา
แอดเสือได้สีเหลืองอยู่กับลุงนะคะ
ย้ายเลย
ได้สี
เดี๋ยวก็จะย้ายอยู่
ทุกคนพี่เสือสีเหลืองนะอยู่กับลุงนะทุกคนสนุกแน่งานนี้นะ
หนูขอย้ายแล้วกันเนาะ
สงสัยชนะแน่เลยสี
มัน
ไม่จำเป็นต้องเอาท่าเหมือนกันใช่ไหมคะป้า
แน่เลยนะจับได้สีเหลืองนะ
นี่นะคะก็
เป็นยังไงล่ะนะบันเทิงแล้วงานนี้นะ ได้สีเหลืองนะอยู่กับลุงพลนะฮะงานนี้สนุกแน่นอนนะงานนี้
ไม่ได้
แน่นอนนะฮะ
ตัวเก่งกับตัวเก่งอยู่ด้วยกันไม่ได้ต้องแยก
สนุกสนุกงานนี้สนุก
ขอบพระคุณนะคะ
เดี๋ยว
คุณดาดาสวัสดีนะคะหัวใจ
ต้องแยกแล้ว
คุณนารินิตคุณธิติวัฒน์สวัสดีนะคะ
ไม่แยกไม่แยก
เฮ้ยต้องแยก
ไม่ได้
ไรผู้หลวง
ไม่มันต้องแยก
ใกล้เนี่ย
อยู่กับใครอ่ะ
ไม่เดี๋ยวพี่ไปเอง
โอ้ดีเลยไปครับ
ไปครับจับสลากครับผม
ไปครับผม
มาอยู่สีชมมาอยู่สีชมพูน้องข่อยนี่
ไม่ก็เจ้าบอกว่า
มาวัยรุ่นมาอยู่สีชมพู
ขอบพระคุณนะคะ
แต่ว่าเจ้ากระบอกนะว่าสียังไง
คุณธิติวัฒน์นะคะคุณวราพรสวัสดีนะคะ
ประมาณสีแดง
ต่างประเทศดูไบค่ะแอดขอบคุณค่ะพี่จามิลาขอบคุณมากนะคะ
สีแดงนี่พี่นาทีกับลุงพัน
นายจับยังนายยังไม่จับ
มันเหลืออยู่อันสุดท้ายพอดี
อ้าวนายยังไม่จับเหรอ
สุดท้ายแฟนสวย
ประมาณสีแดง
จะกินไหมเรา
ก็เท่าแดง
บอแมนเพราะว่าสีสุดท้ายนั่นเหลือเลือก
เหลือเลือก
เลือก
ให้เพื่อนเลือก
ถ้ามันไม่เหลือสุดท้าย ข้าสันก็คงเอาแล้วข้าสันมันคงไม่เหลือสุดท้ายหรอก
มาดูนายโพธิสี
สีแดง
ลุ้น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 
แดง
สีแดงอยู่กับคุณนาที คุณนาที
นาที
คุณนาทีกับพี่
แค่หุ่นมันก็กินขาดแล้ว
เปลี่ยนชื่อใหม่ไหมทีมสายฟ้า
แค่หุ่นนี้ก็ไม่น่าจะชนะอะไรใครได้เลย
ไปซ้อมเต้นกันด้วยนะคะทุกคนวันที่5รอบคัดเลือก
โอ้วันที่รอบคัดเลือกนะคะ
เราจะคัดเลือกที่หน้าบ้านเรานี่แหละนะคัดมาเลยสีละ5คนคือกะว่าตัวเก่งแหละคัดมาเลยเราจะคัดเลือกกัน
โอ้โห พี่ต้องไปลดความอ้วนแล้วพี่ก็สีแดง
มีแม่ดาแฟมิลี่
พี่ย้ายมาอยู่สีชมพูแล้วเด้ออันนี้พี่พูดจริงนะพี่ไม่ได้พูด
เอาขอสีแดงสักหนึ่งคนด้วยคนเก่ง
เพราะว่าเอสเสือบอกพี่เมื่อวานว่าถ้าเอสเสือกับเอสแอนอยู่ใกล้กันไม่ได้ก็เลยต้องให้ย้ายพี่เลยขอย้ายเสือเป็นคนพูดเอง
ฮะ
ฉะนั้นพี่จะไม่
มีคนประท้วงมีคนประท้วง
แม่ถินสีอะไร
ประท้วงประท้วง
หนูประท้วง
โอ้ทีมนี้สงสัยได้ที่หนึ่ง
เราไม่อยากให้เอสแอนไปอ่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนมานำทีม
ฮะ
มีประท้วงด้วยนะพี่น้องเอ๋ย
อ่ะเจ๊ไม่มีคนน่ะครบแล้วถ้าเกิดอยากเปลี่ยนสีต้องมีคนมาขอเปลี่ยนด้วยจากสีนั้น
อ๋อสีละกี่คนนะแอดมินเปรี้ยว
อยากจะเปลี่ยนเหรอ
สีละกี่คนคะ
ประมาณนะตอนนี้ประมาณสีละกี่คน
มาสีเจ้ามีกี่คนวันที่5เราจะคัดเลือกกัน
สีละ10
เราจะไปชิงแชมป์กันที่วันที่7
10 คน
โอเคค่ะก็
โดยเฉลี่ยแล้วสีละ10 คนนะทุกคน
เปลี่ยนสีไม่ได้เด้อ
พอดีแอด
สีละ10 คนนะฮะ
แอดมินไปได้ขาดขนาดนั้น
แอดแอนเลย
สีละ10 คนนะฮะโดยเฉลี่ยตอนนี้นะฮะก็เท่ากับว่า40นะฮะ
เพราะว่าเราจับฉลากกันเรียบร้อยแล้ว
นี่นะคะนี่นะคะก็
เสร็จแล้วนะจับฉลาก
แล้วจับฉลากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในช่วงเช้านะคะโอ้เห็นหุ่นสีแดงแล้วนะคะ FC มีแต่ตุ่มเตรียมตุ่มเตรียมโดยเฉพาะหัวหน้าทีม
เฟืองอยู่สีแดงใช่ไหม
ใช่หัวหน้าทีมตัวโต โอ้ได้แอดไนมาอีก
แล้ว
โอ้ FC นี่นะคะอ่ะ
มาดูลุงทำงานนะ
นี่นะคะ
ตามป้าไปไง
เราก็ตามป้าไปเลยนะคะอ่ะตามไปนี่นะคะ
ลุงคิมว่าไง
ลุงคิมอยู่สีฟ้าโอ้แล้วเราจะเห็นไหมข้างหลังนี่
สวัสดีค่ะทุกคนมันหนาวค่ะทุกคนมันหนาว
เนี่ยลุงก็มาดูลุงทำงานนิดนึง
เดี๋ยวให้ FC เห็นลุงแป๊บหนึ่งนะคะเนาะก็เดี๋ยวเราให้ FC เห็นลุงจักหน่อยนะคะ
ก่อปูนบล็อกขึ้นแล้วค่ะ
นี่นะคะเนาะเดี๋ยวเราดูลุงสักแป๊บหนึ่งนะคะเนาะจะได้ไม่ผิดหวังนะคะ FC นี่เห็นลุงแล้วนะคะ นี่เห็นลุงแล้วนะคะ
พา FC มาดูลุง
พา FC มาดูลุงอ่ะโทษจ้ะ
เข้าไปกันหมดเลยแต่เขมรถ่ายไปหมดแล้ว
เหลือแต่เขมรนี่นะคะลุงก็ทำงานนะคะ FC นี่แหละเพิ่งอยากให้ FC ได้เห็นเนาะ
เอาลมมาปิดตัวนี้ใส่กระลาตัวนี้ เป็นแผ่นเรียบ
โอ้โจก็ตื่นมาแต่เช้าเลยนะคะเนี่ย
ยิงซิลิโคนนะติดเป็นฝ้าเลยนะ
อันนี้มันเป็นอ๋อมันเป็นทางขึ้นใช่ไหมบันได
ใช่ใช่
มันเป็นห้อง
คือเนี่ยมันใส่ล่างน้ำมันเรียบร้อย เต็มเบิดน้ำตรงนี้
อ๋อเมื่อกี้ลุงบอกว่าน้ำเต็ม
น้ำไหลใช่
เรียกจะได้ล้างน้ำออกไปหาทางหน้าพอดี
อ๋อนั่น
อันนี้คือรางน้ำ
เออรางน้ำรางน้ำ
ตรงนี้นะคือรางน้ำ
นี่นะคะ ด้านบนนะคะนี่นะคะรางน้ำ
บนใส่ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
มันรั่วนะคะเมื่อคืนฝนตกนะคะ ก็ดีนะคะ
พี่ไว้จะเห็นค่ะพี่หญิงสวัสดี
ก็ดีตรงที่เห็นก่อนเนาะก่อนที่เราจะทำเสร็จนะคะ FC จะได้แก้ไขง่ายนะคะ
ครับ
อ่ะคอนโม
โอเคนะคะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
มองเป็นกรุ๊ป
อ่ะเดี๋ยวเอ็มขออนุญาต
เลยกรุ๊ปสัน นี่นะคะ อ่ะ ไม่เป็นไรแล้ว ตีนติดติดมันนะ นี่นะคะ ขอเก็บไปเลยนะคะ FC เนาะเราก็ได้เห็นแล้วนะคะไปเนาะ อ่ะนี่เนาะเราก็ได้เห็นลุงแล้วนะคะตื่นเช้ามาคุณลุงก็ทำงานเลยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ ให้กำลังใจลุงป้านะคะ ในทุกๆเช้า นะคะ
อ้าว
นี่นะคะ
สีเหลืองครับ
จ่าเอ็มได้สีอะไรคะ สีชมพู
สีชมพู
อุ้ยผู้ชายชมพู
ไม่
ผู้ชายชมพูนะคะ
อยู่ทีมป้า
นี่ FC ดูผู้ชายชมพูนะอ่อนหวานอ่อนหวานนะคะ FC
อุตส่าห์ว่าจะย้ายไปอยู่กับทีมหล่อสักหน่อย
โอ้ยนี่หัวหน้าทีมนะคะ
อุตส่าห์พี่เพื่อนอุตส่าห์ว่าจะย้ายไปอยู่ทีมหล่อสักหน่อย
อืม
EP 1พี่เสือจะลงไลฟ์ก่อน
นี่นะ ผู้ชายชมพูเด้อ
สีเหลือง ก็ดูแอดเสือนะ
เขาอยู่กับลุงเนี่ย
แอดเสือเป็นคน
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะ
นั่นแหละ
สวัสดีค่ะ